ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ของแม่นริน วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ เก้า เจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และ เก้าสอง ชุด สาม ตัวตัดเล่น ห้าสี่ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ